เรามีความยินดีที่ในปีนี้เราได้เดินทางไปตรวจกิจการของกรมรถไฟและกรมทางทั้งในตอนระหว่างก่อสร้างและในตอนที่ได้สร้างเสร็จแล้ว ตลอดภาคเหนือจนจดชายพระราชอาณาจักร การเอาพระราชหฤทัยใส่ติดตามการทำงานของฝ่ายต่างๆด้วยพระองค์เองแต่ต้นพระราชสมัยเช่นนี้ ทำให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อการสร้างความเจริญของบ้านเมืองด้วยการพัฒนาการคมนาคม การสื่อสาร จากสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ทางรถไฟสายเหนือสายใต้ เปิดเดินรถถึงสถานีปลายทางเชียงใหม่และสุไหงโกลกแล้ว คงค้างแต่สายตะวันออกเฉียงเหนือถึงเพียงสถานีนครราชสีมา โปรดให้สร้างต่อไปจนถึงสถานีอุบลราชธานี อุดรธานี ส่วนสายหนองคายนครพนมแล้วเสร็จในเวลาต่อมา ส่วนสายตะวันออกขยายจากสถานีฉะเชิงเทราไปถึงสถานีปลายทางที่อรัญญประเทศ นอกจากนี้ ยังโปรดให้สร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริเริ่มต้นไว้ มีนามเฉลิมพระเกียรติซึ่งสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชพระราชทานไว้ว่าสะพานพระรามหก ที่นับว่าก้าวหน้ายิ่งคือ โปรดให้กรมรถไฟหลวงนำรถจักรดีเซลไฟฟ้ามาใช้ร่วมกับรถจักรไอน้ำเป็นครั้งแรก ช่วยประหยัดทั้งเชื้อเพลิงและเวลาเดินทาง ส่วนการเดินทางระหว่างประเทศโดยเรือเดินสมุทรก็เจริญก้าวหน้ากว่าแต่ก่อน เพราะมีการทำสัญญาว่าด้วยทางพระราชมัยตรีการค้าและการเดินเรือกับประเทศต่างๆรวมทั้งได้เข้าเป็นภาคีสมาชิกแห่งอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยแนวบรรทุกแห่งเรือค้าขายพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้คนในสังคมไทยและนานาชาติจึงมีโอกาสได้ใช้บริการโดยสารระหว่างกรุงเทพมหานครกับท่าเรือสำคัญทั่วโลก ซึ่งมีประโยชน์ในการขนส่งสินค้าไปพร้อมกัน ด้านการคมนาคมทางอากาศนั้น โปรดให้พัฒนากิจการบินของกระทรวงกลาโหมที่เริ่มมาแต่รัชกาลที่หก โดยย้ายสนามบินจากปทุมวันมาตั้งที่สนามบินดอนเมือง ซึ่งมีศักยภาพระดับสนามบินสากล จนมีสายการบินของเนเธอร์แลนด์บินจากยุโรปมาแวะจอดตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ทางการได้อนุญาตให้ตั้งบริษัทเดินอากาศจำกัด รับสัมปทานการบินภายในประเทศ บริการรับส่งผู้โดยสารและสินค้าจากกรุงเทพไปยังนครราชสีมา ร้อยเอ็ด ขอนแก่น อุดรธานี และนครพนม กิจการบินพลเรือนที่เริ่มต้นไว้นี้ ได้เป็นรากฐานการบินพาณิชย์ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ จนประเทศไทยได้เป็นศูนย์การบินนานาชาติ เจริญทัดเทียมกับสนามบินทั่วโลกมาจนทุกวันนี้ ด้านการสื่อสารโทรคมนาคมสมัยใหม่ ทรงส่งเสริมกิจการวิทยุกระจายเสียง วันแรกที่เปิดกระจายเสียงจากสถานีวิทยุวังพญาไทพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญกระแสพระราชดำรัสออกอากาศเป็นปฐมฤกษ์ การคมนาคมการสื่อสาร จึงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อำนวยความเจริญขึ้นในบ้านเมืองตลอดรัชสมัย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ขณะพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระยศนายพันโท สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาทรงพระผนวดประทับจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร เล่ากันว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระอุปัชฌาย์พอพระหฤทัยที่ทรงเล่าเรียนพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด มีพระปรารภให้ทรงดำรงสมณเพศตลอดไป แม้ไม่ได้ทรงรับแต่ก็เป็นสิ่งแสดงพระอุปนิสัยว่าทรงใฝ่พระทัยในพระธรรมอย่างลึกซึ้ง ตลอดพระรัชสมัยที่ทรงครองสิริราชสมบัติ ได้ทรงเอาพระทัยใส่ทนุบำรุงบวรพุทธศาสนาในทุกด้าน เช่น พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้พิมพ์ขึ้นแล้ว สามสิบเก้า เล่ม ยังขาดบางคัมภีร์ ได้โปรดให้จัดพิมพ์ใหม่จนครบถ้วนรวม สี่สิบห้า เล่ม เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ มีพระบรมราชานุญาตให้มหามกุฏราชวิทยาลัย มีกรรมสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ตลอดไป ที่ทรงเห็นการไกลยิ่งคือ ทรงขอให้พระสงฆ์เป็นธุระอบรมสั่งสอนศีลธรรมจรรยาแก่เยาวชนในโรงเรียน เราหวังว่าคณะสงฆ์กับฝ่ายโรงเรียนจะร่วมมือกันยังจริยศึกษาให้สามารถกล่อมเกลานิสัยกุลบุตรให้งดงามขึ้น ส่วนการบูรณะพระอาราม นอกจากโปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามในโอกาสสมโภชพระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ยังโปรดให้บูรณะวัดต้นพระบรมราชวงศ์จักรี คือวัดสุวรรณดารารามที่พระนครศรีอยุธยา วัดพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐม และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ซึ่งเปรียบเสมือนพระอารามประจำรัชกาล ด้วยต่อมาเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารที่ฐานพระพุทธอังคีรส ณ พระอารามแห่งนี้ ศิลปะวัตถุก็ดี โบราณวัตถุก็ดี ย่อมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานและพงศาวดารของชาติ เป็นสิ่งซึ่งแสดงให้เห็นความเจริญและอารยธรรมของประเทศตามลำดับกาล พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกล่าวเปิดพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นี้ แสดงถึงความเข้าพระราชหฤทัยถึงรากฐานความเป็นมาของชาติ ซึ่งมีวัฒนธรรมเป็นมรดกตกทอดมาอย่างลึกซึ้งยิ่ง ที่สำคัญคือ ทรงใช้ประสบการณ์ที่เคยศึกษาในต่างประเทศมาทรงทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมให้มีมาตรฐานขึ้น เช่น โปรดให้ตั้งราชบัณฑิตยสภา ด้วยทรงพระราชดำริว่า ในอารยประเทศทั้งหลาย เช่น ในทวีปยุโรปเป็นต้น ทุกประเทศย่อมมีสภาหลายสภาสำหรับบำรุงศิลปะต่างๆ สำหรับประเทศสยามนี้ก็มีศิลปะของชาติ ซึ่งนับว่าบังเกิดขึ้นในประเทศของเรา สมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้และบำรุงให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นสืบไป ราชบัณฑิตยสภามีคณะกรรมการทรงแต่งตั้งจำนวนเจ็ดคน ผู้ดำรงตำแหน่งนายกราชบัณฑิตยสภาพระองค์แรกคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งทรงเอาพระทัยใส่งานทุกฝ่าย ทั้งวรรณคดี โบราณคดี และศิลปากร ที่ก้าวหน้าขึ้นมากคือ กิจการพิพิธภัณฑสถาน มีการออกพระราชบัญญัติว่าโดยการส่งโบราณวัตถุและศิลปวัตถุออกนอกประเทศ ส่งเสริมให้มีการพิมพ์หนังสือที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และวรรณกรรม เพื่อรักษาต้นฉบับและเผยแพร่ความรู้ให้แพร่หลาย ในส่วนพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นศิลปิน ทรงมีผลงานในวงการศิลปะหลายสาขา คือเพลง ราตรีประดับดาว ทรงพระราชนิพนธ์จากเพลงมอญดูดาวสองชั้น เพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่ง ทรงพระราชนิพนธ์จากเพลงคลื่นกระทบฝั่งสองชั้นทำนองเก่า ได้รับการชื่นชมว่า ลีลาทำนองเพลงที่ทรงแทรกลูกล้อลูกขัด ลูกเหลื่อม อย่างกลมกลืน สะท้อนบรรยากาศคลื่นลมในทะเลได้อย่างไพเราะยิ่ง และเพลงเขมรละอองค์ ทรงพระราชนิพนธ์จากเพลงเขมรเอวบางสองชั้น เพลงไทยเดิมพระราชนิพนธ์ทั้งสามเพลงนี้ โปรดให้วงมโหรีบรรเลงคราวเสด็จแปลพระราชฐานไปประทับแรมณวังไกลกังวลหัวหินเสมอ ยังมีภาพยนตร์ทรงถ่าย มีทั้งประเภทสารคดีและภาพยนตร์เรื่อง ซึ่งทรงเป็นผู้อำนวยการสร้าง กำกับ เขียนบท และเป็นช่างกล้องด้วย ความสนพระราชหฤทัยด้านภาพยนตร์ ทำให้เกิดความนิยมแพร่หลายในหมู่ชนทั่วไปตั้งเป็น สมาคมภาพยนตร์สมัครเล่นแห่งสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ กิจการภาพยนตร์ได้รับความนิยมให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมอย่างแพร่หลาย นับว่า ศิลปะวัฒนธรรมสาขาต่างๆในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ได้รับการอนุรักษ์และส่งเสริมให้ก้าวหน้าสมยุคสมัย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อายุกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งเตือนใจให้บังเกิดความปราโมทย์ สมควรจะมีการสมโภชพระนครเป็นการรื่นเริงบันเทิงใจทั่วกัน แต่การรื่นเริงนั้น ชั่วขณะเดียวแล้วก็จะผ่านไป ไม่มีสิ่งไรเหลือ สมควรจะคิดสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะเหลืออยู่เป็นที่ระลึกในอภิลักขิตสมัยนั้นไว้ชั่วกาลนานด้วย เห็นว่าไม่มีสิ่งอื่นใดจะดีไปกว่าการสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์เป็นที่ระลึกถึงพระเดชพระคุณ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ปฐมบรมกษัตริย์ผู้สร้างมหานคร ปฐมบรมราชานุสรณ์ตามที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริไว้แก่คณะกรรมการดำเนินงานเป็นเบื้องต้นนี้ หลังจากประชุมปรึกษาหารือกันอย่างกว้างขวางแล้ว เห็นพ้องต้องกันว่า ควรสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมพระนครให้ติดต่อกับธนบุรี จะได้เป็นประโยชน์สำหรับมหาชน รวมทั้งสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกประดิษฐานณลานเชิงสะพานด้านฝั่งพระนครประกอบกันเป็นปฐมบรมราชานุสรณ์ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำสัญญาจ้างบริษัทดอแมนลองประเทศอังกฤษ ออกแบบและดำเนินการสร้างสะพาน ส่วนพระบรมรูปนั้น โปรดให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบ เพื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยแล้วให้ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีปั้นตามแบบส่งไปหล่อในยุโรป ส่วนคำจารึกเฉลิมพระเกียรตินั้น โปรดให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพร่างข้อความส่งไปทำขึ้นพร้อมกัน นอกจากปฐมบรมราชานุสรณ์ ยังทรงพระราชปรารภถึงงานสมโภชพระนครหนึ่งร้อยปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ได้ทำการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามครั้งใหญ่ทั้งพระอาราม จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการอย่างเดียวกัน เนื่องจากอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ได้ทรงพระราชศรัทธาอุทิศพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบกับงบประมาณของรัฐบาล อีกทั้งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้คณะกรรมการบอกบุญแก่ประชาชนให้ร่วมบริจาคสมทบทุนได้ โดยสร้างเหรียญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชทานตอบแทนเป็นที่ระลึกสี่ชนิดคือ เหรียญทอง เงิน ทองขาว และทองแดง ในงานพระราชพิธีฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งว่างเว้นการปฏิสังขรณ์มานาน ห้าสิบ ปี ก็ได้รับการบูรณะขึ้นให้กลับสวยงามเป็นที่เจริญศรัทธาอีกครั้ง และมีงานฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมกับพระราชพิธีเปิดปฐมบรมราชานุสรณ์ในวันที่ หก เมษายน เพื่อฉลองพระนคร งานฉลองพระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี จึงมีสิ่งอนุสรณ์ซึ่งเป็นประโยชน์แก่มหาชนอย่างยั่งยืน ตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้ทุกประการ ทรงทราบแน่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชหฤทัย ลิเบอรัล อย่างเอก ทรงพระราชดำริว่า เมื่อไรประชาชนมีความรู้พอแก่การแล้ว จึงจะใช้ Parliamentary System เป็นผลได้ และก็คงจะต้องถึงเวลาอันควรเปลี่ยนแปลงรูปการปกครองเช่นนั้นในวันหนึ่งแน่นอน บันทึกการประชุมคณะกรรมการองคมนตรีสภา วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี้ แสดงถึงความตั้งพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ปกครองประเทศในระบอบรัฐสภา แนวทางพัฒนาการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย โปรดให้ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนโดยลำดับ เริ่มจากออกพระราชบัญญัติตั้งสภากรรมการองคมนตรี สมาชิกมาจากการลงคะแนนเลือกตั้ง ที่สำคัญคือ อนุญาตให้ประชาชนเข้าฟังการประชุมได้ เพื่อศึกษาการเมืองเป็นเบื้องต้น ขั้นต่อมา ส่งให้เตรียมร่างพระราชบัญญัติเทศบาลเป็นการปกครองท้องถิ่น โดยประชาชนเลือกเทศมนตรีโดยตรง และขั้นตอนสุดท้าย คือการพระราชทานรัฐธรรมนูญ โปรดให้ยกร่างขึ้นสองฉบับ ฉบับแรก พระยากัลยาณไมตรี ยกร่างตามที่ทรงพระราชดำริ เช่น กำหนดระยะเวลาที่สมควรเปลี่ยนการปกครองแบบรัฐสภาที่มีผู้แทนของปวงชน การมีนายกรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Outline of Preliminary Draft ฉบับที่สอง นายเรมอนด์ บี สตีเวน ยกร่างถวาย มีการกำหนดรูปแบบการปกครองความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ วิธีเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร มีชื่อภาษาอังกฤษว่า An Outline of Changes in the Form of the Government โดยมีบันทึกความเห็นว่า ควรประกาศใช้เมื่อประชาชนมีการศึกษาและประสบการณ์ในการปกครองตนเองอย่างเพียงพอ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัยร่างฉบับนี้ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อภิรัฐมนตรีสภาพิจารณา มีพระราชดำริว่าจะพระราชทานในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นวันสถาปนาพระบรมราชวงศ์จักรีครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่ไม่มีมติเห็นชอบถวายกลับมา จึงมิได้พระราชทานรัฐธรรมนูญในโอกาสนี้ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจ เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบประชาธิปไตย หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง หก วัน ทรงพระกรุณาให้คณะราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีพระราชดำรัสพระราชทานตามที่เจ้าพระยามหิธรบันทึกไว้ว่า เมื่อได้ทรงรับราชสมบัติก็มั่นพระทัยว่า เป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะให้ Constitution แก่สยามประเทศ ที่จริงได้ทรงศึกษาเรื่องพระธรรมนูญการปกครองมามาก และมีความคิดเห็นเหมือนที่คนหนุ่มได้คิดกัน วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับถาวร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ฉันได้คิดรายละเอียดของพิธีนี้มาหลายปี เพราะรู้ดีว่าต้องเกิดขึ้นในรัชกาลของฉัน ฉันร่างคำประกาศไว้ในใจฉันเป็นเวลานานมาแล้ว หลังจากพระราชทานรัฐธรรมนูญและได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นที่ประชุมสภา ต่อมาได้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองในคณะรัฐบาล สมาชิกคณะราษฎรมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการเขียนและแสดงความคิดเห็นของประชาชน โดยเฉพาะมีเหตุให้ทรงขัดข้องพระราชหฤทัย เพราะรัฐบาลออกกฎหมายอย่างเร่งรีบ โดยไม่พิจารณาให้ถ่องแท้ แม้ทรงทักท้วงรัฐบาลก็ไม่ยินยอม ดังนั้น ขณะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ไปรักษาพระวรกายณประเทศอังกฤษ จึงมีพระราชหัตถเลขาทรงสละราชสมบัติลงวันที่สองมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มายังปวงชนชาวไทย ทรงย้ำว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้อง ใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการของเสรีภาพในตัวบุคคล และหลักความยุติธรรม ตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใดใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้า ไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิ์ขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร บัดนี้ ข้าพเจ้าเห็นว่า ความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่า บัดนี้ เป็นอันหมดหนทาง ที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือ หรือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้า จึงขอสละราชสมบัติ และออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ขอสละสิทธิ์ของข้าพเจ้าทั้งปวง ซึ่งเป็นของข้าพเจ้า อยู่ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์ แต่ข้าพเจ้า สงวนไว้ซึ่งสิทธิ์ทั้งปวง อันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมมา ก่อนที่ข้าพเจ้าได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ นี่คือน้ำพระราชหฤทัยของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักประชาธิปไตยโดยแท้